สวัสดีครับ อยู่กับส่องบ่าวหิงคนมักเลาะคือเก่าพี่น้อง วันนี้มารีวิวการใส่ก้างปลาครับผม วิธีการใส่ก้างปลา
เป็นลมแป้นทราย
ของแป้นลมแป้นทรายพี่น้อง
เขาเอิ้นว่าเป็นลมแป้นทรายเดี๋ยวนี้เขาเอิ้นก้างปลา
เสื่อม แล้วก็จับระดับครับผมเอาระดับน้ำใส่ ต้องใส่สองคนครับผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้ตัวนี้ ผู้หนึ่งจับ ผู้หนึ่งเสื่อม จับระดับได้แล้วก็ได้น้ำเที่ยงแล้วก็ เสื่อมเลยครับบัดนี้ แดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ยทั้งหลังคามื้อนี้ เห็นหงบ่น้อ แดดแห้งครับ จนเหลื่อมตาแล้ว
โอ้เป็นบ่ทันนี่
บ่ทันได้แต้มเลยเส้นนั้น เอาระดับน้ำใส่ครับผม ก็มันได้น้ำ คันบ่ได้ก็มือดันๆเขา ต้นยกขึ้นจักหน่อย บ่ได้น้ำ
เป็นขี้
คมหางที่เราลง คมหางสะยั่ว หางแปร ได้ระดับน้ำครับ ว่ามันได้ระดับน้ำครับ โอเคครับผม สูงจักหน่อยพี่น้องเอ้ยถึงหลังคา ครับมันได้ระดับน้ำแล้วก็เสื่อมนะครับบัดนี้ ไฟฟ้าก็บ่เป็นใจ สายมันยาวลาก สายไฟมันยาวแฮงครับผม ไฟเลยบ่แฮง ต้องเอาเครื่องปั่นไฟมาซอยนำ
มีไฟขึ้น
ดึงได้บ่
มีไฟอยู่ว่าซั่น อยาก
นี่พี่น้องการใส่ก้างปลาครับผม หลังจากใส่แปรแล้วก็มาเสื่อมก้างปลา ก็จะ ยิงไม้ฟ้า เสื่องทรายครับผม เอามายึดกับไม้เสื่องทรายครับบัดนี้ ภาษาสร้างคนอื่นก้างปลามันบ่นะ 3-4 มื้อแล้วพี่น้องเฮ็ดโครงหลังคานี่ เสื่อมว่ามันพันจุดพุ่นแล้วเนาะได้บ่พันจุดนี่หลังใหญ่ปานนี้ ได้อยู่ดอกพันจุดนะ เสา16ต้นปาน แล้วก็ระดับน้ำมาใส่พี่น้องก็ว่าได้ระดับน้ำแล้วก็ เสื่อมเลยครับ อ๋อยกไว้ท่าบัดนี้ นี่พี่น้องเสื่อมแล้วมันจะมาซื้อกันว่าจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เวลายิงไม้ฟ้าเส้งซ้ายมันจังสิงามครับผม มันได้บ่ได้ก็ดึงออกมาครับ พอดีครับ น้ำอยู่กลางพอดี กามันได้แล้วก็เสื่อมติดเลยครับมัน หลังจากเราเสื่อมแล้วพี่น้องมันจะเป็นแบบนั้นแหละครับนั่น เป็นแบบคือตัวอยู่บนนั่นครับมัน เนื้อไทยพี่น้องเบิ่งครับนั่น นี่ครับเอานั่นใส่แล้วครับผมก้างปลา ครับ มันจะออกมาแบบนี้แหละครับ แล้วก็ยิงไม้เสียงใส่ แล้วก็ได้ เอาแผ่นมามุงครับบัดนี้
สายสุดสายมาแล้วนะ
โอ้ยสูงพี่น้องเอ้ย ขึ้นก็ยากลงก็ยาก เดี๋ยว ต้องเสื่อมเทื่อละคนพี่น้องเสื่อมสองคนบ่ได้ครับ มันเข่ง เสื่อมยากครับ ต้องจับเหล็กผู้หนึ่งผู้หนึ่งเป็นผู้เสื่อมครับผม งานก้างปลามันงานละเอียดครับ พอดีเลยน้ำ
ไงล่ะตัวนี้ล่ะ
เดี๋ยวเป็นอันเป็นอันครับ อย่างต้นนี้พี่น้องวันนะ ก็สุกใส่เอาครับ นะ ขึ้นเรียบร้อยครับ เอาแบบน้ำใส่ครับบัด บ่ได้ก็งัดๆ เข้าจักหน่อย
สีเขาอีก
ครับ สมมุติว่าเป็นลักษณะนี้ละพี่น้องเอ้ย บัดนี้จบครับ งามแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ ครับ
เจ้าสีเขาอีก
โอ้ย ลำบากพี่น้อง นี่โครงหลังคาชั้นสอง สูงครับ นี่พี่น้อง หลังจากเชื่อมออกมาแล้วครับนะ เป็นแบบนี้แล้วครับ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับผมนะ แล้วมันก็ยิงไม้ฝาใส่ครับผมบัดนี้ ไฟก็อ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสีเขาอีกแล้ว อยู่ข้างๆ มีโรงสีครับ อยู่ข้างๆ มีโรงสีบัดนี้ ไฟดับแล้ว เดี๋ยวเปิดเครื่องแล้ว เปิดเครื่องแล้ว เปิดเครื่องให้นะ เสียมบ่ติดแล้ว เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไฟเชื่อม ถ้าข้างๆ บ้านเขาสีลง สีเขาแล้ว ไฟสิอ่อนครับ ขนาดตู้เดียวยังไปบ่ได้เลยครับนะ คันสองตู้นี่จบเลยครับ ตู้เชื่อมนะ โอเคเนาะครับเนาะ ส่ำนี้แล้วครับผม มีคลิปดีๆ ลงให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณนะครับเด้อ สำหรับท่านที่กดติดตาม สำหรับท่านใดบ่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับผม ช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม มีคลิปดีๆ สิลงให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม